สวัสดีครับ BlurFootball รายการที่ไม่ได้โฟกัสแค่ฟุตบอล วันนี้ขอนำเสนอเรื่องราวของชายผู้อยู่เบื้องหลังฟอร์มสุดปังของนิวคาสเซิลแดนเอ็ดเวิร์ด ยูฟาเบตเว็บนี้อย่างตึงเลยครับจาน แอดยูฟาเบตแอดเลยการันตีมั่นคง สมัครใหม่แจกโบนัส ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับฟอร์มของทัพสาลิกาดงนิวคาสเซิลครับฤดูกาลนี้ยังโหดกันเลยทีเดียวนะครับ ตอนแรกเนี่ยทางเอ็ดดี้ฮาวและก็แฟนๆเนี่ยตั้งเป้าไว้ที่ฟุตบอลยุโรปครับจะเป็นยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ก็ได้ครับ แต่ณตอนนี้พวกเขาลุ้น top four ได้แล้วนะครับ ฟอร์มของนิวคาสเซิลยังแจ่มเลยทีเดียวนะครับ ฟอร์มนี่โดดเด่นสุดโหดนะครับ ใครที่จะมาสู้กับนิวคาสเซิลบอกเลยว่าโอ้โหโอกาสยิงเนี่ยมันน้อยมาก แนวรับแข็งแกร่งผู้รักษาประตูอย่างนิกโป๊ปก็สุดหนึบนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยผมจะพามาดูชายผู้อยู่เบื้องหลังครับ เขาอาจจะไม่ใช่โค้ชเขาอาจจะไม่ใช่ผู้จัดการทีม เขาอาจจะไม่ใช่นักเตะที่โด่งดังมีชื่อเสียงเป็นนักเตะ world class ถ้าพูดถึงในเรื่องของการเป็นนักบอลเขาคนนี้ครับ คือ no name สุดๆ คือพูดไปเนี่ยแดนเอ็ดเวิร์ดคนก็คงงงว่าใครวะ เขาคือใคร แต่บอกเลยว่านี่เป็นคนที่วางรากฐานทุกอย่าง ดูเลยครับว่าการฝึกซ้อมเป็นอย่างไร ควรซื้อนักเตะประเภทไหนเข้ากับแผนไหม จึงไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมนักเตะของนิวคาสเซิลที่เสริมมานั้นปังๆทั้งนั้นนะครับ ตลาดมกราคมครับที่เปรี้ยงปร้างก็คือการเอาแอนโทนีกอร์ดอนมาจากเอฟเวอร์ตันนะครับค่าตัว สี่สิบห้าจุดหก ล้านยูโรครับตอนแรกเนี่ยกอร์ดอนเนี่ยค่าตัวสูงถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาครับแต่พอกอร์ดอนเนี่ยงอแงไม่อยากลงสนามแล้วก็ไม่มารายงานตัวกับสโมสรทำให้เอฟเวอร์ตันนั้นจำใจปล่อยตัวครับถ้าถามว่าซื้อใครแพงสุดนะครับผมเป็นอเล็กซานเดอร์อิซักแหละครับผมศูนย์หน้าชาวสวีดิชที่เดินมาจากเรอัลโซซิดัดในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาครับเจ็ดสิบ ล้านยูโร ฟอร์มยังพูดอะไรมากไม่ได้เพราะว่าเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บมาแต่ก็มียิงประตูสำคัญได้หลากหลายครั้งเหมือนกันนะครับสเวนบอตแมนนะครับแนวรับโอ้โหเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเซนติเมตรชาวดัชนะครับเสริมมาจากลิวเมื่อซัมเมอร์แค่สามสิบเจ็ดล้านยูโรแมตต์ทาเกตครับยืมมาตั้งแต่ช่วงของมกราคมสองพันยี่สิบสองครับแล้วก็เซ็นขาดในซัมเมอร์ สิบเจ็ดจุดห้า ล้านยูโรครับแล้วก็มีนิกโบ๊ปครับอันนี้ถือว่าคุ้มแบบสุดคุ้มเลยนะครับ สิบเอ็ดจุดห้า ล้านยูโรครับดึงมาปุ๊บแล้วเป็นมือหนึ่งทำให้นิวคาสเซิลตอนนี้ครับเป็นทีมที่เก็บคลีนชีทได้มากที่สุดในพรีเมียร์ลีกนะครับแล้วก็นิกโป๊ปเนี่ยเก็บคลีนชีทได้มากที่สุดในห้าลีกใหญ่ของยุโรปต้องบอกว่าสุดจัดเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับตอนนี้เนี่ยอะไรก็ดูดีหมดสำหรับทัพสาลิกาดงนิวคาสเซิลนะครับผมถึงแม้ว่าโอเคแหละครับเมื่อมกราคมสองพันยี่สิบสองครับอาจจะมีการเสริมคริสวูดบูโน่กิมาไลส์แต่อีกหนึ่งคนที่ ต้องบอกว่าดึงมาจากไบรตันและคนที่เป็นคนให้ดึงมานั่นก็คือแดนเอ็ดเวิร์ดครับนั่นคือแดนเบิร์นนะครับผมแดนเบิร์นเนี่ยเป็นแนวรับสูง สองร้อยหนึ่งเซนติเมตรแต่เล่นแบ็กซ้ายให้กับนิวคาสเซิลได้ดีเป็นอย่างมากอาจจะไม่ได้มีความเร็วครับแต่ว่ามีความครบเครื่องความแข็งแกร่งลูกกลางอากาศแล้วก็ช่วยเกมรับได้เป็นอย่างดีเรียกว่าทำให้เกมรับของนิวคาสเซิลนั้นมันขันแน่นแล้วก็น่าสนใจเป็นอย่างมากครับอ่ะทีนี้ครับมาดูแล้วกันนะครับนอกจากผลงานยอดเยี่ยมของเอ็ดดี้ฮาวที่ทั้งตัวรุกก็สุดแจ่มนะอัลไมรอนกลับมาเกิดใหม่แดนกลางอย่างมูโนกิมาลัสก็สุดเจ๋งนะรวมไปถึงแนวรับรวมถึงผู้รักษาประตูก็ยอดเยี่ยมนะครับคนที่อยู่เบื้องหลังที่บอกไปครับนั่นคือแดนเอ็ดเวิร์ดนะครับเอ็ดเวิร์ดนะครับได้พูดว่าผมหวังว่าเราจะไม่ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมซื้อผู้เล่นจนเป็นสถิติโลกเพราะผมหวังว่าเราจะสามารถดำเนินการได้ดีเพียงพอในการซื้อนักเตะและไม่ต้องถึงขั้นทุ่มเงินหนึ่งร้อยล้านปอนด์ในการดึงนักเตะคนไหนมาแบบสำเร็จรูปนะคือรู้แหละว่าเก่งแน่ๆแต่เราต้องการสร้างรากฐานไปเรื่อยๆนั่นเองนะเราจะออกไปหาผู้เล่นระดับท็อปได้เมื่อไหร่ผมไม่รู้แต่พรีเมียร์ลีกเป็นลีกที่น่าดึงดูดที่สุดในโลกถ้าคุณมีเป้าหมายและความทะเยอทะยานของสโมสรที่ถูกต้องนั่นคือสิ่งที่เราอยากจะเป็นนะเราจะหานักเตะที่มีพรสวรรค์ทั้งหมดและนำพวกเขามาที่นี่เพื่อที่พวกเขาจะได้แสดงทักษะออกมายอมรับเถอะนิวคาสเซิลเคยมีนักเตะแบบนี้มาก่อนก็ต้องบอกนะครับว่าแดนเอ็ดเวิร์ดครับเป็นชายอายุห้าสิบเอ็ดปีครับผมเชื่อว่าหลายคนไม่รู้จักเขาคนนี้ซะด้วยซ้ำนะครับเขาคนนี้เนี่ยเป็นผอ.กีฬาครับของนิวคาสเซิลอดีตเนี่ยเป็นเด็กปั้นของนอริชครับการเล่นกับสโมสรในระดับอาชีพเนี่ยโอ้ไม่มีใครรู้จักนะครับเล่นกับเซนต์เลโอนาร์ดแล้วก็แขวนสตั๊ดกับวิสเบชทาวน์นะฮะตอนนั้นเนี่ยไม่มีใครรู้จักเขาแต่หลังจากแขวนสตั๊ดมาครับแดนเอ็ดเวิร์ดเนี่ยพยายามเรียนรู้เรื่องของฟุตบอลเต็มที่ครับพยายามเรียนรู้เรื่องของศาสตร์ด้านฟุตบอลคือเมื่อเป็นนักฟุตบอลไม่สุดครับก็ไปเป็นผู้บริหารแล้วก็คิดค้นว่าทำยังไงก็แล้วแต่อยากให้บอลอังกฤษนะครับดูดีมีทรงครับจากนั้นมาครับเขาก็ไปอยู่กับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับก็ไปวางรากฐานของเวสต์บรอมวิชอัลเบียนถือว่าทำได้ดีครับมีการดึงนักเตะฝีเท้าดีๆเข้ามาปั้นดาวรุ่งเข้ามาเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะครับแล้วก็ทำให้เวสต์บรอมนั้นดูดีมีทรงครับจากนั้นมาครับทีมชาติอังกฤษนะครับในยุคนั้นเลยครับโอ้โหคนเนี่ยตั้งคำถามไว้เยอะมากๆครับว่าเฮ้ยแดนเอ็ดเวิร์ดคนนี้คือใครจู่ๆเนี่ยมานั่งแท่นผู้บริหารของทีมชาติอังกฤษครับแล้วก็ปรับโครงสร้างอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งแดนเอ็ดเวิร์ดเนี่ยดูหมดครับทั้งทีมหญิงทีมเยาวชนซึ่งดูจากทีมเยาวชนก่อนครับและพอทีมเยาวชนของอังกฤษครับได้แชมป์พวกตูลองคัพอะไรพวกนี้ครับที่ชุดนั้นเนี่ยมีพวกซานโชมาร์เกฮีหรือเป็นเป็นทางด้านของบิลสเตอร์เนี่ย พอได้แชมป์ขึ้นมาครับ ได้แชมป์แบบระดับแบบโอ้โหบอลเยาวชนอะไรขึ้นมาเขาก็เริ่มสนใจว่าเฮ้ยเอ็ดเวิร์ดคนนี้เนี่ยน่าสนใจก็เลยมาให้ทำทีมชุดใหญ่นะครับผลงานนี้ถือว่าดูดีมีทรงครับแล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าสมัยก่อนครับ Golden Generation ของอังกฤษนะครับไม่ว่าจะเป็นเบคแฮมโจโคเจอราร์ดแลมพาร์ดเล่นด้วยกันเนี่ยคือตัวดีมีพอลสโคแบบนี้ด้วยนะฮะแต่บอลเนี่ยไปไม่สุดครับแต่พอแดนเอ็ดเวิร์ดมาช่วยปรับโครงสร้างรากฐานนะครับในการฝึกซ้อมในการดึงนักเตะใหม่ๆเข้ามา ปรับเปลี่ยนทุกๆอย่างนะครับแล้วก็ดึงเอาแกเรธ เซาเกตเป็นโค้ชโอเคเลยครับเซาเกตเนี่ยอาจจะยังไม่โอเคหรืออะไรนะครับแต่ประเด็นหลักๆนะครับเอ็ดเวิร์ดคนนี้นะครับสิ่งที่ผมอยากจะพูดเลยคืออะไรครับคือเขาคนนี้ครับสามารถปรับให้กับทีมชาติอังกฤษเนี่ยดูดีขึ้นชัดเจนนะครับและก็มีส่วนสำคัญทำให้อังกฤษนั้นจบที่สี่ในฟุตบอลโลกแล้วก็วางรากฐานจนอังกฤษนั้นฟอร์มดีขึ้นมาเยอะจนถึงขณะนี้ครับจากนั้นครับมาทำงานกับไบรตันโฮฟอัลเบียนครับร่วมทำงานกับแกรมพอตเตอร์และก็เป็นคนวางรากฐานทั้งหมดเลยนะครับก็มีส่วนหนึ่งที่โอเคแหละพอตเตอร์ทำผลงานได้ดีครับแต่ว่าเอ็ดเวิร์ดคนนี้เนี่ยก็เป็นคนดึงในเรื่องของอ่าการเล่นหรือการหานักเตะต่างๆขึ้นมาด้วยกันนะครับต้องบอกยอดเยี่ยมมากๆครับและจากที่ทำดีกับไบรตันครับนิวคาสเซิลก็ดึงเขามาทำทีมและเอ็ดเวิร์ดก็มาวางโครงสร้างใหม่ทั้งหมดกับทางฝั่งของนิวคาสเซิลจนผลงานดีณขณะนี้ครับเดี๋ยวต้องมารอลุ้นกันนะครับว่านิวคาสเซิลในฤดูกาลนี้จะจบ top four หรือเปล่าถามว่าดีขึ้นไหมดีขึ้นชัดเจนอย่างมากฟุตบอลครับมันจะดีเฉพาะผลงานในสนามไม่ได้เรื่องของโครงสร้างหลังบ้านมันต้องดีด้วยและแดนเอ็ดเวิร์ดคนนี้กำลังสร้างนิวคาสเซิลให้กลายเป็นยอดทีมและถ้าจบ top four ผมพูดเลยนะครับว่าตลาดซัมเมอร์สนุกแน่นอนครับนิวคาสเซิลเป็นทีมที่มีเม็ดเงินมากที่สุดในโลกครับเจ้าชายบินซอลมานเจ้าชายซาอุคนนี้ร่ำรวยที่สุดในโลกถ้านิวคาสเซิลเนี่ย เข้าสู่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้บอกเลยว่าตลาดซัมเมอร์สนุกอย่างแน่นอนและแดนเอ็ดเวิร์ดคนนี้จะทำให้นิวคาสเซิลนั้นเสริมทัพแบบไม่มั่วซั่วอย่างแน่นอนครับคิดเห็นอย่างไรกับแดนเอ็ดเวิร์ดคนนี้กับผลงานของนิวคาสเซิลคอมเมนต์กันมาได้เลยฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องของ BlurFootball กันด้วยเลยกันนะครับ